สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่สอง มีพระนามเดิมว่าพระนเรศหรือพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชและพระวิสุทธิกษัตริย์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อ พ.ศ. สองพันเก้าสิบแปด ที่พระราชวังวังจันทน์ เมืองพิษณุโลก มีพระเชษฐภคินีคือ พระสุพรรณกัลยา มีพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรส องค์ขาว เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ครองราชสมบัติ สิบห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมพรรษา สี่สิบเก้า พรรษา ราชการสงครามในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของชาติไทย พระองค์ได้กู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมด นั่นคือจากฝั่งมหาสมุทรอินเดียทางด้านตะวันตก ไปจนถึงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออก ทางด้านทิศใต้ตลอดไปถึงแหลมมลายู ทางด้านทิศเหนือก็ถึงฝั่งแม่น้ำโขงโดยตลอด และยังรวมไปถึงรัฐไทยใหญ่บางรัฐ